โอ้ทำไมเป็นเด็กดีกันจังเลยวันนี้ แม่ตา หนูขอบคุณแม่ค่ะตัดชุดสวยๆให้หนู พี่ๆก็ขอบคุณด้วยค่ะแม่ค่ะ โอ้ย อุ้ย เสียงอะไร เสียงไก่เหรอ เสียงไก่เหรอ โอ้ยเป็นเด็กดีมากเลยวันนี้ นอนครับนอน นอนครับนอน นอนครับ โอ้โห หลับปุ๋ยเลย พากันหลับเลย ได้ชุดใหม่แล้วพากันหลับ ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะแม่ ตัดเสื้อให้ผม ผมเป็นเด็กดี โอ้ยเด็กสองเดือน เด็กสองเดือนนี่พูดง่ายจริงๆ ไม่งอแงเลย เด็กสองเดือนเนี่ย ลูกคุณแม่นะเนี่ย ลูกคุณแม่นะเนี่ย ดูค่ะกันหลับ ดูข้างหลังหน่อยสิโอ้ยข้างหลังเอ็ดเป็ดเลย เอ็ดเป็ดเลยคืออ้วนเลยเอ็ดเป็ดเนี่ย โอ้ยเด็กหญิงแม่หมอนสวยมากเลยค่ะ ทำไมเด็กหญิงแม่หมอนสวยจริงๆเลย สวยมากๆเลย โอ้โหยมีแต่คนหล่อๆสวยๆมากเลย อืม